โอ้ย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  โอ้นิ่งมากนี่ครับปลาช่อนครับโอ้ยแจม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  นี่ครับเพื่อนๆครับ ใสงามเลยตัวเนี้ย แม่นิ่งมากไม่ดิ้นไม่อะไรเลยผมก็นึกว่าปลาหลุดไปแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่ ดึงมาหมดนี่แหละ ปลาช่อนครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวเช้านี้จะไปดูเบ็ดกันนะครับ เมื่อวานมาปักเบ็ดไว้ ตอนค่ำนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะมาดูตอน กลางคืนปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาไม่ได้ครับ ก็มาลุ้นกันเช้านี้ว่า จะได้ตัวไหมนะครับ เมื่อวานปักเบ็ดไว้หลายที่เลย ดูหลังนี้หน่อยครับหลังนี้มีดึง ไม่รู้จะอยู่ไหมดึงไปพันไม้หรือไม่เนี่ยนะ อ้าวอยู่ครับอยู่อยู่อยู่อ้าวดูอีกแล้ว หลังนี้ได้ชะโดนะครับ ชะโดป๊อกชะโดป๊อก นี่ครับ นะดูเอาเดี๋ยวไปทำแดดเดียว เก็บปลาก่อนครับ ดูหลังถัดไปครับ เหมือนหลังถัดไปก็มีดึงอยู่นะครับแต่ว่า ไม่น่าจะอยู่แล้ว ดูครับ สาหร่ายพันสายเบ็ดเป็นพุ่มเลย ปลาคงไม่อยู่แล้วครับ ไปดูหน่อย เอ้ยลงลงลง โอ้ยเขียดผมโดนกินหมดไปครึ่งตัวครับ ไม่รู้อะไรกินนะ ไว้เนี่ย ดีนะเอาเหยื่อมาเปลี่ยน หลังนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เหยื่อผมอยู่เหมือนเดิมเลย ไปนะครับ หลังในหลังใน หลังในมี ไม่ได้ลุ้นเลย มีตีอยู่นะครับแต่ว่าไม่อยู่ หลุดไปแล้วครับ บรรยากาศ ทุ่งนาครับ แดดแรงแต่เช้าเลย เมื่อคืนฝนตกเช้านี้ก็ อากาศสดใสครับท้องฟ้าสดใส แต่แดดมาก็ร้อนมากครับ ข้าวกำลังแตกกอครับ ดูมุมนี้นะครับ แปลกนะนึกว่าน้ำจะขึ้นน้ำไม่ขึ้นนะครับเนี่ยมุมหมายที่ผมปักเบ็ดแล้วก็ตกปลา ฝนตก แรงน้ำน่าจะสูงขึ้นเอ้ยจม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 เลย ไปลุ้นเบ็ดนะครับเดี๋ยวจะ ตีเหยื่อปลอมตรงนี้นิดหน่อยครับลองลุ้นดูว่า ปลาจะกัดให้ไหม แต่ก็ปักเบ็ดแล้วก็วางรอบไว้มุมนู้นครับเห็นปลายเบ็ดผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวจะตีเหยื่อปลอมตรงนี้ลองดูหน่อยครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามผมก็ปักเบ็ดไว้ครับ เมื่อวานนี้เบ็ดมาเพิ่มแล้วก็มีเพิ่มหมายใหม่อีกมุมไกลๆนู่นครับเดี๋ยวตีดูสักพักหนึ่งปลาจะกัดไหมถ้าไม่กัดเราค่อย ย้ายไปดูเบ็ดฝั่งนู้น เรื่องแล้วทันตั้งแต่สามไม้แรก หมดแรง เซ็งเลย อ่ามาลุ้นหลังนี้กันครับหลังนี้เบ็ดโดนดึงโก่งเลย แต่ไม่รู้ว่า จะอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวดูกัน ไม่อยู่ ได้ผักตบครับ ได้ผักตบแก่ๆด้วย ครับเพื่อนๆครับ หลังนี้มีปลาดึงครับโอ้โห ดูเบ็ดมาจะครึ่งหนึ่งแล้วเพิ่งจะได้ลุ้นหลังนี้ครับ ไปดูว่าปลาอะไรตัวใหญ่ไหม ไซโลสักทีเถอะ ปลาช่อนครับ ช่อนไหน ดึงมาหมดนี่แหละ ปลาช่อนครับ ตัวนิดเดียว โอ้ยพันซะ นี่ครับเพื่อนครับ ก็ ตัวสวยอยู่ครับ เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อน ลุ้นหลังนี้อีกหลังครับ เมื่อกี้ดิ้นอยู่ครับ มาแล้วมาแล้ววันนี้มาแล้ว มาติดอะไรเนี่ย ยากติดยากต้องค่อยๆดูขา โอ้ปลามันจะไซส์นี้มั้งเนี่ย โอเคได้ตัวแล้วครับไม่ ไม่ใหญ่ครับแต่สวยอยู่ เดี๋ยวดูอีกหลังครับ ดูหลังนี้หน่อยครับ ดึงเหมือนกัน นี่อะไรอยู่ไหมทำไมนิ่งๆน่าจะไม่อยู่แล้วครับ หลุดไปแล้วครับ พันหญ้า เสียงดิ้นข้างใน เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวลุ้นหลังนี้ก่อนครับหลังนี้ก็ดึง อยู่ไหมเนาะปลา โอ้ไม่อยู่ครับ ขาดปากแล้ว ตรงนี้ไม่อยู่ครับ ดูหลังต่อไป โอ้ดึงหลายหลังอยู่นะครับนั่นละ หลังนั้นก็ดึงอยู่ครับแต่ว่านิ่งๆไม่รู้ปลาอยู่ไหมแต่หลังนี้ดิ้นอยู่ครับนี่ หลังนี้ดิ้นอยู่หลังนี้ดิ้นอยู่ โอ้เบ็ดผมจนโค้งเลยครับดูดิ เดี๋ยวผม ไปดูก่อนครับ เอาปลาขึ้นก่อน โอ้ยปักเสากล้องไม่ได้เลย หามุมก่อน ดินแข็งมาก ขนาดฝนตกนะเนี่ย เบ็ดอ่อนครับ เบ็ดอ่อนมาก ไซส์น่าจะใกล้เคียงกันแหละ อืมเสียงดิ้นแรงดีนะ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ นี่ ตัวนี้ไซส์สวยมาก แจ่มเลย เนี่ยครับโอ้โหหลังนี้ หลังนี้ดีมากเลยครับไซส์สวย เห็นไหมเนี่ย นี่ครับ ไซส์สวยครับเดี๋ยวเก็บปลากัน อืมได้อย่างนี้มั่งสิ แจ่มแจ่มแจ่ม โอ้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  ได้ไซส์ขนาดนี้สักสองสามตัวนี่งามเลย หมายใหม่ครับหมายนี้ไม่เคยมาปัก เคยมาตีปลาแต่ปลาไม่เคย งับเบ็ดเลย เลยมาลองปักดู มันก็เบ็ดของงอเลยเนี่ย ตะของอเลยครับเนี่ย สามตัวแล้วครับ ตัวที่สามนี่ไซส์สวย เดี๋ยวไปลุ้นอีกสองสามหลังครับว่า มีตัวไหม ไปดูหลังตรงนู้นครับ หลังนี้ก็ดึงนะครับเนี่ย แต่นิ่งไป ดึงนิ่งๆครับไม่รู้ปลาอยู่ไหม นิ่งๆแบบนี้ ผมว่ามันจะหลุดไปแล้วมั้ง อ่ะไปดูกันครับ ไม่อยู่แล้วหลุดแล้ว โอ้ หลังนี้เหยื่ออยู่อย่างเก่าเลยครับ เหมือนจะหลังสุดท้ายแล้วมั้งหลังนี้ หลังสุดท้าย ดึงเกือบทุกหลังนะครับ กินเกือบทุกหลังเลย แต่ว่าเหลือปลาอยู่ติดเบ็ดอยู่สามตัว โอเคครับเก็บเบ็ดก่อน ดูมุมในนิดหน่อยครับ เมื่อคืนว่าจะมาดูฝนนั้นตก ลื่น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  ว้ายอยู่อย่างเดิม เขียดผมอยู่อย่างเดิม หลังนี้เหยื่อหมดครับ ลุยไปดูหลังในดิ เมื่อวานหลังข้างในที่ได้ปลากระสงตัวใหญ่ครับ มุมนี้แหละ เข้าไปดูหน่อย ตรงนี้น้ำขึ้น อุ้ย จมบูทเลย ดึงอีกแล้ววันนี้แต่ปลาจะติดอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วครับหลุดแล้ว ไม่มีเหยื่อผมก็เก็บกลับ ตรงนี้ปลาเข้าดี ดูดูครับดูผมมาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดในป่า โอ้น้ำเกี่ยว มุมนี้หน่อย หลังนี้ไม่ได้ลุ้นเลยครับ เหมือนเหยื่อจะอยู่อย่างเก่า เหยื่อยังไม่ตายด้วย เหยื่อยังไม่ตายก็ปล่อยไว้งี้ครับ หรือว่าจะย้ายจุดไว้ตรงนี้แหละ หลังนู้นก็มีดึงนะแต่ว่าไม่น่ามีปลาติดอะ น่าตีครับแต่เหยื่อผมตายไปแล้ว หลังนี้หน่อย หลังนี้ผมย้ายออกเหรอเรื่องนี้ไม่เห็นเบ็ดอ่ะ โอ้ เบ็ดผมจมเลยครับ นึกว่าไม่ได้ปักไว้ เบ็ดจมเลยครับ เดี๋ยวลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ยังอยู่ไหมเนาะปอเอ๋ยปอปลา ยังอยู่ไหม โอ้ลักษณะจะไม่อยู่แล้วนี่ โอ้อยู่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  โอ้นิ่งมากนี่ครับปลาช่อนครับโอ้ยแจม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  นี่ครับเพื่อนๆครับ ใสงามเลยตัวเนี้ย แม่นิ่งมากไม่ดิ้นไม่อะไรเลยผมก็นึกว่าปลาหลุดไปแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่ ประมาณครึ่งโลได้ โอเคเลย เดี๋ยวเก็บปลาก่อนสี่แต้มแล้ววันนี้ วันนี้หมานวันนี้หมานเมื่อคืนฝนตก ปลากินเบ็ดใช้ได้ อยู่นิ่งเลยผมก็นึกว่าไม่มีอะไรอยู่แล้ว โอเคครับ สี่แต้มแล้ววันนี้ รวมแล้วก็โลนึงแล้ววันนี้ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่รวมกัน นะครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไป หลังนี้นิ่งครับเดี๋ยวไปเก็บเก็บกลับ หลังนี้ก็นิ่งเหมือนเดิม หลังนี้ก็ตีนะครับแต่ว่า เบ็ดสะบัดมาพันที่คันเบ็ดหมดเลย ไม่ได้ลุ้นเลย เดี๋ยวเก็บกลับครับ เดี๋ยวไปลุ้นสองสามหลังสุดท้ายครับอยู่แถวเนี้ย หลังนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เหยื่อยังลอยแอ่งแมงอยู่อย่างเก่าเลย เดี๋ยวย้ายที่มันดีกว่า หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับเหยื่อหมดเดี๋ยวเก็บกลับ สรุปยอดปลาเช้านี้กันนะครับ เช้านี้ได้ ปลาช่อนสี่ตัวนะครับไซส์สวยอยู่ ครับ ไซส์สวยๆสองตัวแล้วก็ไซส์เล็กสองตัว เมื่อคืนถ้าได้มาดูน่าจะได้หลายตัวอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวเก็บปลาแล้วกลับเข้าบ้านกันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ได้สี่ตัว มีไซส์สวยๆอยู่สองตัวครับตัวเท่ากันเลยแล้วก็ไซส์เล็กลงมาสองตัว แต่ก็อ้วนดีครับทั้งสี่ตัว วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ แดดแรงมาก เดี๋ยวกลับเข้าบ้านไปพักผ่อนก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ นก แซงแซวครับ ติดตะข่าย ของชาวนาครับ เขาดักนกไว้ไม่ให้มากินข้าว สงสารครับ เพราะว่าแซงแซวนี่หายากแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาต ปล่อยมันนะครับ ขออนุญาตปล่อยมัน ปลดง่ายไหมเนี่ย เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอืม มันสวยนะเนี่ย ติดผมด้วย ตัวนี้ตายแล้วครับ มีนกกระจอกอีกตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตายแล้ว